ทายซิว่าผมจะเล่นตัวละครอะไร วันนี้ไม่ใช่พี่เสือนะ แต่เราก็บูบูอุ้ยรองเท้าน่ารักมากเลยครับท่านผู้ชม รองเท้าดูด้วย นะ ชึบปุ๊บ ปืน ไม่ใช่ แม่รองเท้าน่ารักไหมครับรองเท้า นี่ปาเก็บปืนก่อนดีกว่าครับ ผมรู้สึกว่ามีคนลงตรงนี้ เดี๋ยวจะตุยซะเปล่าๆมาโมรีวิวชุด ตรงนี้ไง มันคือแหล่งกำเนิดพลังซุปเปอร์ไซย่า ขอบคุณมากที่ให้พลังกับเรา เจ้าหญิงกันแล้วนะ สวัสดีทุกคนนะครับ อย่างที่เรารู้กันดีนะครับ ว่าตอนนี้เราพยายามจะสู้กับคนไม่หยุดไง นะ บอทเบิดหยุดเล่นไปแล้ว มันมากเลยครับ เวลาเล่นกับคนเนี่ย หลังไมค์ตุยกันเยอะท่านผู้ชม ผมตุยแบบง่ายๆก็มีครับ เจอการเล่นแบบมากมายครับ บางคนก็ซุ่มยิ่งกว่าเราอีก บางคนก็ซ่อนหนักกว่าเราอีก เราว่าเราซ่อนหนัก เจอหนักกว่าเราอีก แต่บางคนก็เก่งจริงครับ ประมาณสัก นับยังไม่ทันสองวิอะละลาย เข้าใจไหมครับ ละลายหายไปเลยครับ ไปอยู่หน้าล็อบบี้เลย หนีทำไม แกจะหนีทำไม ของแรงๆอย่างนี้ เมื่อกี้เขายิงกันครับ สามจุด ผมกำลังมองหาจุดที่สอง จุดนู้นไง ตุยไปซะ ตุย ไกลด้วย ไกลก็ต้องโดนขึ้นหัวครับ งัดขึ้นหัว เอาละเก็บสามนะครับ เป็นเลิกงามยามดีอุ้ยของดีๆทั้งนั้น มันเยอะไปหมด มันจ้าซะเหลือเกิน หยอกหยอก วง วงไม่ใช่อีกแล้วท่านผู้ชมต้องไปอีก แต่ผมแวะแป๊บหนึ่งท่านผู้ชมครับ มีคำถามแล้ว ใครพอจะรู้ความหมายของเกาะมั้งครับ ว่าเกาะสามขีดอะคืออะไรสี่ขีดแก่งยังไง แบบนี้ครับ หลายๆครั้งนะครับ ผมเกาะสองขีด ผมไปแป๊บเดียวละลายเลย ไม่รู้เกี่ยวกันปะเนาะมันต้านทานอะไรยังไง ผมอยากจะรู้จังเลย ช่วยคอมเมนต์ทีนะ ช่วยบอกทีนะ ขอร้องล่ะ ยอมวงแดกครับท่านผู้ชม แต่ได้โคตรพ่อโคตรแม่เกาะมาเนี่ยสี่ขีด อย่างเงี้ยมันถึกขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็ถึกขึ้นยังไง ขอเป็นแบบดัชนีชี้วัดอ่ะอุ้ยนึกว่าหุ้น เอาล่ะ วันนี้พี่ฟู เฮ้ย จะไปไหนกันหมด
เฮ้ยทำงานกันใช่ไหมหมอคนไข้มึงเนี่ยหลุดออกมามากมายมหาศาลเต็มประเทศไปหมดแล้วเนี่ย
คลิปเนี้ยพี่มั่นใจเลยครับว่าพี่จะเป็นที่หนึ่งนะครับ ได้ที่หนึ่งแน่นอนนะ เพราะพี่พูดทุกคลิปแหละ อุ้ย คนนี้ก็ฆ่าเยอะครับ เมื่อกี้เนี่ย โนแปดนะไม่ใช่โนหนึ่ง อุ้ยโดนกูเกลียดจังเลยโดนเนี่ย ชอบมาแท็กพี่ แท็กคนอื่นไม่ว่า แท็กพี่ทุกแมตช์เลย ปะไปกันต่อ คนจริงยิงกับโดน อุ้ย airdrop อีกแล้วครับ แหมพี่ฟูแล้วพี่ไม่อยากได้อะไรแล้วครับ full option แหมยังจะเก็บเข้าอีก ด้านหน้ามีเรื่องท่านผู้ชม เอ้ยมาเป็นตัวที่หกให้พี่ เองด้วยตัวที่เจ็ดพี่ขอยังโหด ลองเล่นปืนนี้ลองเล่นปืนนี้ป๊อกป๊อก ป๊อกอยู่เว้ยใช้ได้ท่านผู้ชมเอาละครับเหลือสอง เองโดนแน่ๆไก่โอ๊กเลยงัดไก่หมดครับ เอาล่ะทีนี้ อีกหนึ่งอ่ะคือคนครับท่านผู้ชมจริงๆ เมื่อกี้ช่วงที่เราขึ้นชื่อฟีดฆ่าเขาก็ฆ่าอยู่ฝั่งโน้นเขาอยู่ฝั่งโน้นครับท่านผู้ชม รีบไปเก็บดีกว่าครับเขาก็รู้จุดเราแต่เราไม่รู้จุดเขาเนี่ยสิ เขาซ่อนท่านผู้ชมเขาซ่อนแล้ว ผมหามาพักหนึ่งไม่เจอ อยู่ไหนจ้า เอาแล้ววันนี้นะครับถ้าผมโดนคนซ่อนฆ่าผมจะได้รู้ความรู้สึกเวลาผมซ่อนแล้วก็เก็บเขาเก็บคนอื่นเขาอะ เอาล่ะเราอยู่ในวงกันดีกว่าครับจะปลอดภัยครับ แล้วก็เหม่อมองหาเขาครับเอ้ยไปไหนกันเรา มันต้องอยู่แถวนี้ท่านผู้ชม จริงๆขึ้นที่สูงขึ้นที่สูงมองมองมอง เฮ้ยเห็นเลยอยู่ที่ตู้ อยู่ที่ตู้ท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยตั้งหลัก reload เปิด ulti พุสมาเอ็งมาดวลกับพี่ออกมาเถอะออกมาเดี๋ยวนี้เอ้ยงัดขึ้นหัวท่านผู้ชม ทำได้ อุ้ยเพิ่งจะรู้ ว่าโลกนี้มีคนกลัวพี่แล้วโอ้ย น่ารักไหมครับรองเท้า บึงบึงโอเคครับแหม่นะเริ่มคิวได้มากขึ้นนะครับแปดและแปดแล้วนะจากตอนแรกคนเดียวทั้งเกมนะครับยิงคนเดียวซุ่มอย่างเงี้ยครับแล้วก็เริ่มมีสามมีห้ามีหกมีแปดแหมไม่ใช่ห่วยนะครับท่านผู้ชมขอบคุณมากๆเลยนะครับมาเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับมาดูกันต่อไปนะครับบ๊ายบาย